สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้มารีวิว Codex Space Marine ครับ ก็คือเป็น Index ไม่ใช่ Codex อันนี้คือ Index นะ Index คือการ์ดของ Space Marine ทุกอย่างที่มีนะฮะมาดูว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง เราจะดูกันแบบสดๆเลยนะครับ ก็ กรีดเลยแล้วกัน นี่น้องแมวมาครับ มีคน request อยากเจอน้องแมวนะฮะ บังกล้องเต็มที่เลยแกฮะว่าตันเอาไปก่อน เอาตูดเข้ากล้องอีก ลงไป จะแกะกล่องเว้ย มา ไหนเอ่ยไหนเอ่ย แกะตรงนี้ Art Knife มันคมแมวโดดใส่นี่อันตรายมากนะครับ เวลาที่คุณจะใช้ Art Knife กรีดอะไรสักอย่างนะครับ คุณต้องมั่นใจว่าไม่มีสัตว์เลี้ยงแถวนั้นนะครับ แล้วทำไมคุณใช้ Art Knife ตอนมีแมว มันโดดมาเมื่อกี้ มันลงไปแล้ว มา นี่ครับแกะแล้วสดๆ ข้างหลังมีอะไรเอ่ย บอกว่าเป็น index ของอะไรครับ เท่านั้นเอง ปกติ แล้วน้องแมวก็มาอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดเขาขึ้นอีกทีผมจะเอาเขาออกจากห้องแล้วนะ โอเค ไปตรงนั้นไป ปุ๊บ นี่ครับ กล่องก็จะเป็น อันนี้ข้างหน้า อันนี้ข้างหลังนะครับ เหมือนกัน นี่แค่แผ่นปิดเฉยๆกลัวจำทางผิดครับผม อ่ะ มีอะไรบ้าง อันดับแรกครับ เปิด โห ทุกคนดูสิครับ ทุกคนดูนี่สิ อย่างเยอะ หนามากครับผม Space Marine ผมซื้อมา 800 อ่ะ แผ่นแรกครับ Army Rule ครับผม ต้องมีฮะ มองเห็นไหม Army Rule แล้วก็ข้างหลังครับเป็น Detachment Rule ครับ ก็คือมีแผ่นนี้วางไว้1แผ่น บนสนามเนี่ย รู้เลยว่า เฮ้ย ทัพเราเนี่ย มีกฎกองทัพอะไรบ้าง มี Detachment อะไรบ้าง ก็ของ Space Marine Army Rule เป็น Oath of Moment นะครับ ใช้กันหมดอยู่แล้วทั้งของ Space Marine ทุกทัพเลย แล้วก็เป็น Detachment Rule ครับ ก็คือ Gladius Task Force ครับผม ก็เป็น Combat Doctrine นะครับ อันนี้มาตรฐาน มา Stratagem ครับ 1 แผ่นมี 6 อันครบ แปลว่าใช้งานได้เลย สบายๆครับผม จากนั้นครับ Enchantment อันนี้ Enchantment นะครับ มีแค่หน้าเดียวนะ อีกหน้าหนึ่งเป็นสวยๆงามๆงี้ก็ ใช้หน้าเดียวพอ นี่ครับ เราก็จะเรียงกันบนสนามครับ เป็นอย่างนี้ทำให้ดู ผมก็เรียงไปเลยอย่างนี้ บนสนามปุ๊บ ถือไว้ ให้ดูก็เรียง 1 2 3 บนสนามอย่างนี้ฮะ เวลาอยากดูเจมก็หยิบแผ่นนี้มาดู เวลาอยากดูกฎ Army Rule ก็หยิบแผ่นนี้มาดู Enchantment ก็ตอนประกาศธรรมดา ถ้าเกิดสงสัยก็แค่เปิดดูใหม่ก็จบฮะ เนี่ย สามแผ่นนี้ครับ ถ้าเล่น Space Marine ต้องมีนะฮะ ในกล่อง ถัดมาครับมาดูกัน โอ้โห ผมไม่กล้าหยิบเลยว่ะ คือคุณดูดิ เอ๊ะแต่เรียงผิดก็ไม่เป็นไรมั้ง มันล่าเรียงตามอะไรนะ ดูสิ แผ่นแรกครับ Primaris กัปตัน ก็คือจะมีทั้งหมดนะฮะ status มีค่าพลังต่างๆ แล้วก็มีเรื่องของอาวุธ ความสามารถครบหมดเลย เอ๊ะ เป็นตัว P มาก่อนเหรอ จากนั้นครับ ก็เป็นกัปตันอีกประมาณ นี่ฮะ 3 4 5 6 แผ่นกัปตันหมดเลยครับ กัปตันอันนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณเล่น Space Marine ไม่ว่าคุณจะเล่นเป็น chapter ของ Black Templar หรือว่าเรื่องของใครนะBlood Angel Space Wolf คุณควรมีไอ้กล่องนี้นะ เพราะว่าบาง unit อะครับ มันอยู่ในกล่องนี้ แปลว่าถ้าเกิดคุณซื้อ index ของทัพอะแล้วแบบ เฮ้ย unit กลาง stat อะไรอะคุณต้องมาซื้อกล่องนี้ด้วยดังนั้น กล่องนี้ไม่ควรพลาดนะฮะ ถ้าเล่นฝั่งของ Space Marine อ่ะ มาดูกันต่อ ชุดแรกครับเป็นกัปตันหมดเลย เนี่ยฮะเป็นปึ้งใหญ่ ก็ทำเป็น leader ก็เก็บไว้กองหนึ่งง่ายๆ ถัดมาครับ อ๋อเขาเรียนตามนี้ฮะ Lieutenant ก็ผมพวกจ่าครับ ตั้งแต่ Lieutenant เก่า First Born ใส่ Phobos Armor อันนี้ก็คือจากกล่องเลยนะ Combat Patrol ครับ Space Marine มีอยู่ แล้วก็ In River Armor อันนี้ไม่แน่ใจกล่องไหน ส่วนนี้ครับ Primaris Lieutenant ครับผม ตัวหากินหลักของเรานะฮะ กล่อง Starter ก็มีกล่องหลายกองทัพก็มีครับผมอันนี้ ตัวใช้หลักก็ถ้าเป็นได้หาครบ3ตัวนะเผื่อเอาเข้าเอาออกบ้างเพราะความสามารถมันดีอ่ะ มันทำให้คนที่มันนำอยู่ติดได้ Lethal Hit ครับผม แล้วก็ Fallback แล้วยิงกับชาร์จใหม่ได้นำใครได้บ้างอ่ะ Assault Intercessor Intercessor Stern Guard Blade Guard โอ้ ครบเครื่องมากใบนี้ ถ้าเล่น Space Marine ยังไงก็ควรจะหาไว้ตัวละครนี้นะ อ่ะ และใบแรกกัปตัน ใบ2เป็น Lieutenant ก็คือ2ปึงละ มีอะไรต่อ Librarian ครับ มีทั้งหมด 4 ใบ มี Primaris Librarian Librarian ใน Phobos Terminator Armor แล้วก็มี Librarian ธรรมดาครับผม 4 ใบ เดี๋ยวนะ แล้วมันมีไม่มีกัปตันหรือเมื่อกี้ กัปตัน Phobos อ๋อนี่ไงเจอละ กัปตันก็มี Terminator นะครับ แปลว่าเขาจะเรียงตามยศแล้วก็ชุดเกราะที่ใส่ไม่ได้แบ่งว่า Terminator แยกไปนะฮะ ถัดไปเป็นอะไรเอ่ย Chaplain ครับ Chaplain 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 นะผมเรียก Chaplain ขอโทษอ่านผิด เนี่ยฮะ5ใบเหมือนกัน ก็ครบหมดทั้ง Terminator ทั้งขี่รถปึ๊บ Techmarine มี2ใบครับผมมีแค่ร่างของ Primaris กับร่าง Firstborn Servitor ครับ อันนี้น่าเป็นตัวหยุดพิเศษ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ข้ามไปนะอันนี้ แล้วก็ ถัดมาครับเป็นกลุ่มของ ไม่ได้เรียงตามตัวอักษรนะ แต่ว่า เนี่ยฮะ Infernus Squad กับ Intercessor อยู่ด้วยกัน ผมพยายามไม่เรียงสับนะ เดี๋ยวหาไม่เจอ แล้วก็เป็นเดี๋ยวผมความอย่างนี้ดีกว่าง่ายกว่า Assault Intercessor ครับผม แล้วทำไม Librarian Jump Pack อยู่เนี่ยล่ะ อ๋องง Lieutenant in Combi Weapon อยู่นี่ด้วย อาจจะมีการเรียงงงๆบ้างนะ แต่ก็ ดูดีคือครบหมดตัวที่ต้องใช้อ่ะผมเรียงตามนี้ก่อน Heavy Intercessor Infiltrator ปึ๊บ Incursor Tactical อันนี้จากกล่อง Age of Darkness ได้ 30 ได้เท่าไหร่ 40 ตัวฮะถ้าใครจะเล่น In Tactical Squad เนี่ยก็เล่นได้ แต่ถามว่าเก่งไหมก็กลางๆฮะไม่ใช่ตัวที่แบบฮิตเท่าไหร่ Battle Line ของ Space Marine เนี่ย จะเก่งก็คือ Heavy Intercessor Intercessor Assault Intercessor ผม ส่วน Tactical เนี่ยคนใช้ค่อนข้างน้อยนะฮะ แต่ถ้าเหลือก็ใช้ได้แหละ Scout Squad ก็ผมอันนี้เอาไว้เปิด map โอ้เยอะว่ะ ขอเอาน่าสนใจเลยแล้วกัน Company Champion นะผมตัวนี้ เดี๋ยวนะ ผมมีกล่องอยู่ เอาไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ยตีโชว์หายเฉยเอาอยู่นี่นี่ นี่ครับ ตัวนี้ Company Champion นะครับ ตัวนี้เลยนี่ หลังจากไม่มี stat มานานก็ได้มีนะฮะ ใน 10 Edition ด้วย ถ้าแนะนำใช้กับBladeguard Veteran ครับผม เก่งโคตรๆ หรือถ้าเกิดจะเอาแบบแห่ตีก็ Assault Intercessor กองนึงก็นะ10 ตัว จะเหมาะกับ Bladeguard Veteran อยู่ เอ้ยบอกกับไอ้ Company Champion อยู่ แต่ถ้าถามว่าใช้กับอะไรดีก็ Bladeguard Veteran นะครับ เก่งโกง ถัดมาครับ พ่อหมอผม Apothecary อันนี้เพื่อนตายชุบได้ Biologist ใช้กับพวกแบบHeavy ก็ได้นะ Eradicator ก็ได้แล้วแต่ชอบเลย Ancient ฮะ หายากหน่อย Bladeguard Ancient นี่ก็หายากเดี๋ยวนะ อ๋อ Ancient มี2ตัว ไหนมีอะไรน่าสนใจอีก ผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มาถึงขนาดนี้แล้ว เดี๋ยว มันไหล มันไหล มันเยอะ มันไหล เรียงก่อน Command Squad Vanguard Veteran แล้วก็ Vanguard Veteran Squad ที่ผมอันนี้ไม่ค่อยเห็นใครใช้เท่าไหร่ โอ้ เจอของดีแล้วครับ Sternguard ครับผม Sternguard Veteran Squad นะครับ อันนี้เป็นตัวที่เรียกว่า คนแห่หากันเยอะเพราะมันยิงแรงมากๆ แล้วมี Devastating Wound ด้วยแปลว่ามันสามารถยิงพวกมี Invul Save ตายได้ค่อนข้างง่ายครับผม ไม่ได้บอกว่ายิงตายได้แบบ ทุกครั้งนะ แต่โอกาสยิงพวกมี Invul Save ตายไอเนี่ยเยอะสุด เพราะมี Devastating Wound ครับผม ก็หนึ่งกองเล่น5หรือ10ก็ได้ผมน่าจะชอบเลยอันนี้ ถัดมาครับ Judiciar หายากเหมือนกันตัวนี้แต่ มองเห็นไหม ตัวเนี้ย Judiciar หายากเหมือนกัน แต่ว่ามันจะช่วยให้ lead ใครมี Fight First ก็ใช้กับ Bladeguard Veteran Squad ครับ ตัวตีใกล้มาตรฐาน มีอะไรอีก Terminator Assault อ่ะ Terminator Squad ก็ผมอันนี้ก็ของดีเช่นกันหาได้จากกล่อง Leviathan แล้วก็ Relic Terminator นี่จากกล่อง Edge of Darkness มีนะครับ ก็ลองดูเผื่อใครจะใช้อันนี้ก็ได้ เก่งไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก แต้มถูกก็ด้วย 5 แต้มเผื่อแบบอยากได้ตัวไปใช้เยอะๆ อันนี้ข้ามไป Dreadnought นี่ผมแนะนำจริงๆจะเป็นตัวนี้ฮะ นี่ครับ Redemptor Dreadnought นะผมของดีประจำ Space Marine นะฮะตัวนี้ถ้ามีก็หาใช้ซะ กล่องของ Dark Angel มี Combat Patrol ค่อนข้างคุ้มอยู่ Brutalist ครับ จากกล่อง Agastus ใช่ไหมที่เป็นกล่องที่มี Desolation อ่ะ เออเนี่ย นี่ตีใกล้โหดครับผม ตายยากด้วย Ballistus ครับ จากกล่อง Leviathan ฮะ อันนี้ก็เก่ง เดี๋ยวไว้รีวิวอีกทีหนึ่งที่เหลือก็จะเป็นโอ้โหเดี๋ยว นี่ผมรีวิวขนาดนี้นะเหลือเท่านี้ มีอะไรที่ผมควรพูดถึงบ้างเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน หายากเลย Spacer นี่ดีนะฮะ น่าใช้อยู่เหมือนกัน คือเป็นตัวที่เรียกว่าเอามาช่วยยิงได้ ระยะยิงมันไกลอ่ะ 48 นิ้วอะครับ ช่วยยิงได้ แล้วก็มีไปเยอะละ เดี๋ยวนะ เครื่องบินไม่เอาHellbuster ครับ ตอนนี้คนหากันเยอะนะครับ Hellbuster ก็ของดีเช่นกันครับ ยิงแรงพลาสมาฆ่าทุกอย่าง Eliminator ก็ยิงไกลยิงแรงนะครับ Eradicator นี่ฆ่ารถถังครับ พวก monster พวกนี้ อ่ะ ขี้โกงครับ Desolation Squad แล้วผมเก่งโคตรๆนะครับ จากกล่องเดียวกับที่ได้ Brutalist นะครับ ถ้ามีโอกาสก็หาซื้อมาใช้กันได้นะครับ อันนี้ของดีทีเดียว ยิงโคตรไกล Ignore Cover แล้วก็ไม่ต้องเห็นก็ได้ครับผม มันยิงทะลุไปเลยอะ่ะ เก่งมาก มีอะไรอีกที่ต้องพูดถึง เดี๋ยวผมเก็บก่อน ล้นแล้วเนี่ย ล้นโต๊ะ กล่องไอเนี่ยคุ้มจริงนะบอกเลย นี่ผมพูดมา 10 นาทีไม่หมดกล่องเลยเนี่ย Whirlwind นะหาได้ก็ใช้นะครับ คนใช้กันเยอะเหมือนกัน ของดี Predator ไม่เอา Predator นี่ครับผมหาคันนี้อยู่ Gladiator Lancer ครับ คันนี้นี่คือแบบ ยิง 72 2 นัด Strength 14 AP -4 damage 6บวก3ครับผม D 6บวก3อย่างแรง มีแบบจะเล่น Ripper หรือ Variant ก็ได้นะฮะ มันมีการ์ดให้ครบให้หมดเลยอ่ะ ผมชอบตรงนี้แบบ เฮ้ย กระดาษแข็งพิมพ์อย่างดี มีอะไรอีกไหนดูซินี่ Repulsor ครับ ก็มี 2 แบบ Executioner หรือแบบธรรมดาก็ได้ แต่ผมชอบใช้แบบ Executioner มากกว่า Rhino ขนคนนะฮะอันนี้ Impulsor ครับ ใช้งานดีเหมือนกัน เอาไว้ขนแบบ มันได้ 6 ตัวถูกป่ะ คุณก็ขนพวกแบบหัวหน้าตัวหนึ่งลูกน้อง 5 ตัวครับ ไป drop แล้วก็วิ่งใส่จะใช้แบบเป็นLieutenant กับพวก Assault Intercessor ก็ได้ drop แล้ววิ่งเข้าใส่ครับผม หมดหรือยังเอ่ย น่าจะใกล้ละ อ้าวโห อันนี้อะไรเนี่ย มีกระดาษ Armory ด้วยแยกให้ต่างหากเหรอ กับ Chaplain Chief Librarian อ๋อ นี่เป็น character แล้วครับ ผมหาสิ่งที่ต้องโชว์อยู่ไหนนะ นี่ครับ Data Sheet กาลิมานนะผม ถ้าคุณเล่นกาลิมานควรจะมีนะครับ บอกเลยอย่างเท่ครับ อยู่ในกล่องนี้นะฮะ แล้วก็มีทอการาดอน Iron Father Feirros คิดว่า meta นี้ของพวก Iron Hand น่าจะมานะครับ เก่งอยู่ก็น่าจะสนใจตรงนี้ไว้หน่อย แล้วก็น่าจะจบแล้วครับ อ่ะ ผมอีกตัวหนึ่ง อันนี้สำหรับคนเล่นทัพ Infernus นะก็ดีเหมือนกันของซาลามันเดอร์ โอเคครับ จบแล้วครับ รีวิวของในกล่องของ ชื่ออะไรนะ Index Space Marine ครับ อย่างเยอะอย่างหนาผมคุณเวลาเล่นคุณก็สะดวกอะ่ะ ไม่ต้องเปิดแอปคุณพกไปได้เลย เวลาเปิดดูคุณก็หยิบจึ๊บอันนี้ครับทับผม ซึ่งกล่องนี้ให้มาครบถ้วนกระบวนความทุกตัวนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณชอบเล่น Space Marine เนี่ย กล่องนี้คุ้มครับผม 800 บาท ผมซื้อมาจาก Legendary ถ้าเกิดหาได้จากร้านใกล้ตัวก็สอยซะนะครับ ของดีเหมือนกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้า กับช่อง PaluckStudio ครับผม เดี๋ยวไว้เรื่องกับจัดทัพเดี๋ยวเราพูดกันใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ